สวัสดีครับพี่น้องพ้อกับช่อง Joeคำโป่ม Channel คือเก่าเนาะครับผมโอ้ ไทยเถือข้างบ่ล่ะ มื้อนี้มีเชฟครับผมเชฟคาราเมาครับผม
ครับผม
ห่างหายไปโดนเนาะ <laughs> ติดติดดากกระเทย <laughs> เนี่ยครับผมพี่น้อง
โดนๆพ้อกันเที่ยครับโดนๆพ้อกันเที่ย <laughs>
ได้เนื้อมาประมาณครึ่งโล ครับผม เชฟมาเฮ็ดสู่กิน โอ้มื้อนี้ไอ้มาคุยกันครับผมเรื่องงานนี่แหละสิออกคอนเสิร์ตครับพี่น้อง
ครับผม
สิออกคอนเสิร์ต มีเข้าเจ้าผู้ว่าจ้างไว้ <laughs>
<laughs>
สิซิมสูตรคาราเมาแต่บ่ได้กินสู่เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อให้เบิ่งวิธีทำซื่อ อันนี้หอมหยังนี่คุณ
หอมรวมครับ หอมเปรย์
หอมเปรย์
บ้านเราเอิ้นหอมเปรย์ แล้วก็
นั่นแหละครับ
ผักชีฝรั่ง
โอ้ย เนี่ยใส่สูตรซอยเนาะเนื้อเนาะ
ครับผม ซอยถี่ ๆ
ใส่ทีที นี่ครับกำลังซอยหอมพี่น้องเลย โอ้ยตอนกลางค่ำกลางคืนเนาะครับภาพวิดีโออาจสิบ่ ชัดปานใดพี่น้องแหน่ แบตเตอรี่ต่ำว่าซั่นว่า <laughs> มันสิต่ำไปไส <laughs>
<laughs>
นี่ครับผม เอาได้วิธีทำแล้ว อันนี้เอาหยังลง
เลือดครับเลือด
โอ้
ร้อยเลือดแห้งหน่อย
โอ้ครับพี่น้อง เนี่ยโอ้ย เบิ่งเอาครับ เฮ้ย สดบัดเนี่ย <laughs> นี่ครับผม
แซ่บจักหน่อย
แช่ไว้ยังไง โอ้ยแดงยิ่งครึ่ง
แดงดีขนาดนี้ครับ ต่อไปครับผู้ใดบ่มีดีก็ใส่หลายๆนะครับเด้อ
เออ ผมมีดีมาจี
อืมใส่เบิดไปเลย
<laughs> นะครับพี่น้องโอ้ย ผมตายเบาเลียงบ่เนี่ย
แม่นครับ
อือ <laughs> เอ้ยพวกเราครับผม เนี่ย เนี่ยอีหลีเนี่ย
เนี่ยแหละครับนี่
<laughs> เชฟคาราเมลว่าใส่เบิดขวดเลย
ครับผมใส่เบิดไปเลย
บาดนี้ยังเชฟ
เกลือครับเกลือ
เกลืออันวะโอ้
ครับผม
ยเบิ่งเอาพี่น้อง
ใส่สีหลายแหน่หน่อย
เนี่ยเพราะว่าน้ำน้ำน้ำปลาเฮาหน่อย
น้ำปลาเราหน่อย
<laughs> นี่ครับผม
พริกป่นครับ
มันลำบากสุดไปเลยคุณ โอ้เบิ่งเอาพี่น้อง อื้อ
อืม
อื้อ แต่เมื่อเพชรก็กินกับเอา
ครับผม
กับบักพริก
ข้าวคั่วนะครับแต่แม่นข้าวคั่วเราคั่วเองมันสิหอมคักกว่านี้อยู่ บ่ใส่หลายครับใส่พอมีกลิ่น
อุ้ย
ที่ขาดบ่ได้ครับ ผงนัว
<laughs> แนวนัวมาจี
ผงนัว
ใส่น้อยเดียวก็ได้คุณเบิดถุงอ่ะนะ
ครับผม ใส่บ่หลายดอก อีกจักหน่อยนะ
<laughs> นี่แน่ <laughs> เนี่ย
อืม นะครับเด้อบัดนี้
อุ้ย ร้อยเลียดครับพี่น้องมื้อนี้ โอ้ยบ่เอาพี่น้อง เนี่ยครับผม ไม่ธรรมดา
หลายบ่ได้ครับสิข้าวครับ
อือ นั่นนะครับ นั่นนะครับ
เอ้ย ซิมมึงแน่ซิมมึงแน่
<laughs> เอา ซิมโซ่ซิมโซ่ อืม ยังไง
ดีเลยครับ
พอดีแซ่บ
ครับก็ดีเลยครับ
จัดไป
แต่ยังไง ผม
<laughs> ราคาผมไม่ได้ ลงเลยพี่น้องบัดนี้หอมบัดนี้ เนี่ยเอ้ย นี่ โอ้ยสีสันเริ่มมาแล้วพี่น้อง เนี่ยครับผมเอาละกินใส่ซ้ำนี่ละเฮา
ครับผม
บ่ต้องนี่สองคน
ครับ
ล้วนๆพุ่นน่ะ อืมเบิ่งเอาพี่น้อง
สุดยอดเลยครับ
เออแดงจริงครึ่งดีขนาดเลย
ครับ
มื้อนี้เชฟ มาคุยงานเรื่องสิออกคอนเสิร์ตเนาะครับเนาะ
ครับผม แนวเกี่ยวข้าวนี่ยักน้อยบ่เนี่ย
<laughs> ฮะ โอ้โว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 ้เด้
อืม นั่นแหละ ข้าวเดียวครับข้าวเดียวข้าวเดียวเบิดครับ
<laughs> ข้าวเดียว โอเคครับเดี๋ยวตากล้องชิมเบิ่งเนี่ย
ครับผม อ่ะ
โจกำปมชิมเบิ่งจักบาทเนี่ย
ของหนาได้ไหมล่ะ
อืมรอยเลียดนี่ละ ผมตายเบ้าอย่างนี้ดี <laughs> นี่แหละครับความแท้ เอาละครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ซ้ำนี่เนาะครับเนาะบ่ได้กินสู้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ
ครับผม
ห่างหายไปโดนก็ ยากเวียกยากงานครับพี่น้องบ่มีเวลาถ่ายเนาะครับผม
จังไดก็ฝากติดตามคือเก่าเลยนะครับเด้อช่อง
แม่นครับผม
โจคำโปมคือเก่าแหละครับ
โจ้คำโป่มเนาะครับฝากติดตามผู้ใดแวะเขามาเบิ่งแวะเขามาทักทายก็ขอให้ รุ่งๆรวยๆ
ร่ำรวยๆ
ถูกหวยถูกเบอร์เนาะครับผมอ่าสำหรับมื้อนี้ซ้ำนี้เนาะครับขอมีความสุขสุขสุขคนครับสวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ